สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ สวัสดีวันเสาร์นะครับ วันเสาร์เราตื่นเที่ยงเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับภารกิจซักผ้าอีกเหมือนเดิมทุกวันเสาร์นะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ตื่นมาก็หาอะไรถ่าย ถ่ายอะไรไม่ได้ก็ถ่ายซักผ้าแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ซักผ้าเช่นเคยนะครับ วันเสาร์วันหยุดไม่ได้ไปไหนนะครับ นอนตื่นสายนะครับ นอนแล้วนอนอีกแล้วก็ตื่นมาสิ่งแรกที่ทำก็คือมาซักผ้านะครับ แล้วก็เก็บขวดน้ำนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ออกไปตลาดหาอะไรกินซื้อของกินมากิน แล้วก็ซื้อน้ำหวานด้วยนะครับ น้ำหวานต้องเข้าเส้นเลือดนะครับ แล้วก็กลับมาอีกทีก็มาตากผ้าที่บ้านพักนะครับ วันนี้แดดดีแต่ว่าก็ท้องฟ้ามืดครึ้มมานะครับ น่าจะมีฝนตกนะครับ นี่ก็คือผ้าเช็ดตัวของครูอ้นที่ใช้แต่ละสัปดาห์นะครับ ก็มีอยู่ สี่ห้า ผืนนะครับ คิดว่ามันยังไม่พอเพราะฝนตกบ่อย เราต้องเปลี่ยนบ่อยๆ วันนี้ก็เลยสั่งผ้าเช็ดตัวมานะครับ ในราคาที่ไม่ได้แพงมากนะครับ หนึ่งใบแดงนะครับ ราคาเบาๆ แต่ไม่รู้ว่าประสิทธิภาพจะเป็นยังไง แต่พอแกะออกมาก็ว้าวนะครับ แพ็คมาอย่างดีนะครับ แล้วก็ผ้าก็เป็นแบบ นุ่มๆอยู่นะครับ ก็สมราคาที่ซื้อมานะครับ ไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับ แล้วก็คุณภาพก็น่าจะใช้ได้นะครับ วันนี้ก็แกะออกมาดูแล้วก็มาเช็คดูก็โอเคเลยนะครับ แล้วก็จะนำมาซักเพื่อเก็บไว้ใช้งานนะครับ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ฝนตกค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับ ครูอ้นเองก็สลับกันใช้ผ้าเช็ดตัวหลายผืนเลยทีเดียวครับ ช่วงนี้พยายามควบคุมตัวเองให้ซื้อสิ่งของที่จำเป็นที่สุด แล้วก็ใช้ให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ ตอนเย็นก็ไม่ได้ไปวิ่งครับ ฝนตกอีกแล้ววันนี้เฮ้อ